สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวสวยๆจากทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ เดิมๆรถลำนี้นะคะรถ สองพันยี่สิบ ค่ะ มาอัพหน้าเป็นตัวกระจัง สองพันยี่สิบสอง แท้เบิกใหม่เลยนะคะ up level เพิ่มขึ้นมาอีก สอง ปีกันเลยทำให้หน้าเปลี่ยนดุๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากนะคะ เสริมเติมมาด้วยนะคะ ท่อเม้งซังหน้าเพลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยนะคะ นี่
เกินไปเกินไป
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยว
หล่อเลยนะคะ นี่ นี่เสียงนิ่มๆเลยนะคะ นี่หล่อเลยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ จัดไปท่อเม้งซังนะคะ หน้าเพลาเสียงนิ่มๆฟังสบายเลยนะคะ ไม่ดังจนเกินไปนะคะ หล่อเลยค่ะสำหรับรถตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจติดต่อสอบถามกับทางร้านตั้มได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ เรามีช่องทางให้ชมรีวิวนะคะ ทางหน้าเฟซหน้าเพจช่องทางทาง TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ของทางร้าน TUM Auto Shop เลยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลำนี้ สวัสดีค่ะ